คูณ10เป้ง3,500อุ้ยวายกี่ตัวเนี่ยวาย6ตัว แล้วคูณ11ด้วย แล้วตบเป็นคูณ20เป้ง33,000
これが実 力の差だ。
What the fuck bro
覚えておけ。俺の
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมใหม่อีกแล้วในค่าย PG ในเกม Yakuza นะครับผม Honor นะครับผมนะให้เกียรติอะไรอะเกียรติยศของเกียรติยศยากุซ่าอ๋อชนะด้วยล้อตัวคูณเพิ่มสูงขึ้น เอาเป็นว่าเราลุยกันเลยดีกว่าครับผมมา อันดับแรกดูตารางการจ่ายกันก่อนครับ มาดูตารางการจ่ายก่อนเลยว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมมียากุซ่านะครับผมหน้ากากคาบุกินะครับผมมีดนะครับผมแล้วก็เป็นถ้วยชานะครับผมโอเค ผมก็ชอบเพลงแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย มา เราขอมาที่ทุน100เราขอไปที่5 บาทแล้วกันค่อยๆไหลๆนะครับผมค่อยๆปั้นไปค่อยๆปั้นไป ค่อยๆปั้นไปค่อยๆปั้นไปอุ้ยคูณ14อ๋อตัวคูณตรงนี้จะเพิ่ม คูณแล้วมีคูณ5ทบเข้าไปอีก12และคูณ18 36
俺にかなうわけがない。
นี่ให้เป็น5 บาทอันเนี้ยเป็น5 บาทอันเนี้ยค่อยๆไหลเราบอกเนี่ยค่อยๆไหล ผมว่าผมได้รู้ทรงแล้วได้ลองฟิวเจอร์แน่นอนแล้วมาแล้วครับผมตัวคูณแล้วคูณ5ไปครับผมมาแล้วคูณ1คูณ1คูณ1คูณ6มาครับผมไม่คูณ26ครับผม เป็นคูณ14เป้งครับผม แล้วไหลต่อ
雑魚が俺に勝てると思うな。
นึกว่าจะไหลนึกว่าจะไหลโอ้โหเอ้ย ไปครับผม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไม่ต้องรีบ อันนี้ก็เบาไป ไป210ที เขาแบบเทอร์โบไปเลย มา หน้ากากมาหน้ากากมาชัวร์หน้ากากมาชัวร์ นั่นแหละ มันต้องอย่างนั้นแหละ ไม่ไหลอีกหน่อยเหรอ2,900อุ้ยคูณ10คูณ10เป้ง3,500อุ้ยวายกี่ตัวเนี่ยวาย6ตัว แล้วคูณ11ด้วยแล้วตบเป็นคูณ20เป้ง33,000
これが実 力の差だ。
What the fuck bro
覚えておけ。俺の刀には情けはない。銃口から逃げられると思うな。
โอ้โห เกมใหม่แม่งเอาถึงจริงๆเว้ยเกมใหม่แม่งเอาสุดว่ะ เกมใหม่มันเอาสุดอยู่ว่ะ เราพูด15มาดิ เอ้าโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งไม่ออกมาอีกฝั่งด้วยออกคูณ20คูณ20ไม่ใช่คูณ20นะคูณ24แป้งโอ้โห35,000ครับผม ตบอีกดิตบอีกดิ มาอีกฝั่งนี้ก็ไม่ได้เนาะเฮ้ยหน้ากากโอ้โหหน้ากากหน้าออก
俺にかなうわけがない。
ถ้าหน้ากากลงมาตรงนี้ตัวหนึ่งนะรู้เรื่อง บอกแล้วว่ามีรู้เรื่องอ่ะเอ้ยหน้ากาก อยากจะได้หน้ากากไม่ได้สักที มาไหมมาไหม มาไหม โอ้โหเบาเกินมาไปสุดท้าย โบ๊ะคูณ10เอาไปก่อนครับผม1,600แล้ววายมาอีก4ตัวและคูณอีก6ครับผม6 6 6 2 3 6 4 20เป้งโอ้โห33,000
雑魚が俺に勝てると思うな。
ถือว่าสวยครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยสำหรับเกมใหม่ของยากุซ่าเกมนี้ work ครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you goodbye ครับผม